สวัสดีครับผมตั้ม TUM ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็เดินทางกลับมาหาน้องลิ้นดำนะ ซึ่งเมื่อ2 วันที่แล้วนะทุกคนผมมาส่งน้องที่พักแล้ว ที่พี่เล็กพี่ใหญ่ก็มาดูแล้วนะ รู้สึกว่าเหมือนน้องมีเพื่อนด้วยทุกคน แล้วก็วันนี้ผมก็มาเป็นช่วงบ่ายนะ อากาศร้อนมากทุกคน แล้วก็มาคนเดียวเช่นเคยทุกคน ไม่รู้ว่าวันเนี้ยน้องจะอยู่ที่พักอีกหรือเปล่า หรือว่าไปเล่นกับเพื่อนที่ไหนหรือเปล่า โอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกัน ทุกคนเนื่องจาก2 วันที่แล้วที่ผมมาส่งน้องใช่ไหมที่น้องขึ้นไปหนีขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ใช่ไหมหนีโจรเลยนั่นน่ะ แล้วพอผมกลับมาส่งน้องที่พักใช่ไหมผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะ รู้สึกแบบน้องดีใจมากทุกคน แต่ผมว่าที่พักนั้นมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่น้องก็แบบอยากจะขอบคุณผมด้วยนะทุกคนแต่น้องเขาก็พูดไม่ได้นะ แล้วก็วันนี้ผมก็มานี่คือไม่มีอะไรติดตัวมาเลยทุกคน ก็จะมาดูน้องนะอยากมาเห็นเพื่อนน้องด้วย ที่ผมดูในช่องพี่เล็กใหญ่นี่คือน้องมีเพื่อนด้วยนะ นกตัวเบลอเลยทุกคนเราต้องเดินเลาะไปเรื่อยๆนะผมกลัวว่าจะเป็นเหมือนกี่วันนะ2 วันที่แล้วอ่ะไม่เจอน้องนะทุกคนน้องขึ้นเลยหนีไปเที่ยวไกลเลยโคตรไกลมากทุกคน น่าจะไปเที่ยวด้วยแหละผมว่านะโอ้ดูป่าดิเขียวมากมันมีรูแล้วไม่รู้นะเต็มไปหมดเลยนะรอบหน้าทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาขนมมาให้น้องกินดีกว่า เอาขนมหลายๆแบบเลยนะ แล้วก็พวกน้ำพวกมีกระรอกด้วย แล้วก็ที่ผมจะเอามาก็คืออาวุธป้องกันตัวของน้องทุกคน อย่างเช่นหนังสติ๊กอะวันนี้ผมก็จะมาถ้าน้องอยู่ใช่ไหมผมก็จะขอหนังสติ๊กผมคืนนะ เพราะว่าผมต้องใช้ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมจะซื้อหนังสติ๊กมาให้น้องอีกอันหนึ่ง ที่พักอยู่บริเวณนี้ อยู่ใกล้ๆเพลิงหิน ไอ้ดงหินพวกนี้เลยนะ กองหินเนี่ย อากาศร้อนทุกคน ร้อนมากๆเลย แถวๆนู้นเลยมั้ง ไม่รู้นะ หรือเปล่า อ๋อ ใช่ ใช่ทุกคน แถวๆนี้แหละ ไหนวะ อ๋อ นี่ไง เฮ้ยทุกคน ดูดิ พอมันแห้งแล้วสีมันยังไงไม่รู้อะ ดูดิ น้องอยู่หรือเปล่า ไม่มีใครอยู่เลยอะทุกคน หนู ไม่มีใครอยู่เลย ไม่เจอใครเลยทุกคน ดูดิ โอ้ น้ำแอ่งใหญ่มากทุกคน เฮ้ย ผมว่าไม่ได้แล้วทุกคน รอบหน้าใช่ไหม ผมจะทำให้มันยังไงอะ ให้มันแบบ ให้มันอยู่ที่นอนให้อยู่บนไอ้เนี่ย บนไอ้ใต้น้ำ ให้น้ำอยู่ข้างล่างนะ แต่ทางที่ดีคือ เอาน้ำออกหรือว่าไม่มีน้ำจะดีกว่า เพราะว่าถ้ามีน้ำใช่ไหม ยุงก็จะมาวางไข่นะ น้องก็อาจจะโดนยุงกัดก็ได้ โอ้ แต่ถ้ามีแบบนี้คือ มองไปเห็นข้างนอกหมดเลยนะ ใบมันเหี่ยวทุกคน แต่ผมว่าไอ้รอบๆอะไม่จำเป็นหรอก บนหลังคานี่แหละจำเป็นสุด เพราะว่ากันฝนกันอะไรต่างๆนะ ผมว่าน้องน่าจะไปเล่นอีกแล้วแหละ กับเพื่อนน้องอะนะ ที่พักก็ผมว่าโอเคนะ แค่เราต้องทำที่นอนใหม่ตรงเนี้ย แล้วก็ผ้าห่มอะไรน้องยังไม่มีนะทุกคน เดี๋ยวต้องรอดูก่อน เผื่อที่บ้านผมมีนะ น่าจะเอามาให้น้องทุกคน หมอนผ้าห่มน้องก็ไม่มีนะ โอ้โห ดูยุงดิ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม แต่คือเยอะมาก ยากันยุงต้องมีแล้วผมว่า แต่วันนี้ผมเอามานะ เอามาใช้สำหรับผม เดี๋ยวผมขอนั่งพักอีกแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะไม่รู้อ่ะทุกคน น้องก็ไม่อยู่นะ ผมจะลองหาน้องดูเผื่อว่าน้องไปเล่นแบบไม่ไกลแถวนี้นะ เผื่อๆไปเล่นข้างหน้านู่นก็ได้ ลองตามหาดู เพราะว่านี่ก็ฝนจะตกละ กลัวน้องจะกลับมาแล้วตัวเปียกไปเนี่ย ตรงนี้ก็พอหลบฝนได้อยู่นะ ให้น้องกลับมาที่พักดีกว่า เพราะว่าฟ้ามืดแล้วนะทุกคนที่ผมเข้ามานะ โอเคทุกคน งั้นเดี๋ยวผมจะขอนั่งพักแล้วก็พักแป๊บหนึ่ง ผมก็จะออกตามหาน้องต่อเลย ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็นั่งรอน้องเป็นชั่วโมงนะทุกคน น้องก็ยังไม่กลับมาเลย ไม่รู้ว่าไปเล่นกับเพื่อนที่ไหนนะ เดี๋ยวผมว่าจะเริ่มออกตามหาน้องดีกว่า ตามหาสักชั่วโมง หรือว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยทุกคน เพราะว่าน้องก็รู้แหละว่าตรงนี้ที่พักน้อง ผมว่าน้องน่าจะกลับมาได้ถ้าไม่มีพวกโจรเนี่ยไล่จับน้องนะ ผมว่า เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ไกลหรอกที่ผมไปตามหาน้องนั่นน่ะนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราออกตามหาน้องดีกว่า เพราะคาดว่าเดี๋ยวผมจะเลือกไปเส้นทางนี้ก่อน เส้นทางในตรงเนี้ย แล้วก็เริ่มไปเส้นทางนู้นนะ ไป นี่นะทุกคน ผมก็จะไปเส้นทางนี้ก่อน เส้นทางนี้ผมว่าจะไปอีกรอบหนึ่ง แต่ขอไปเส้นทางนี้ก่อน ผมกลัวว่าน้องจะขึ้นไปทางนี้เอาเลยนะ ขึ้นไปเล่นแถวบนหน้าผานะ ไม่รู้ทางเยอะมากทุกคนตรงเนี้ย ขอไปทางนี้ก่อนนะ นี่ก็เป็นทางเก่านะ ไม่รู้ว่าไปตันหรือเปล่าทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจนะ กลัวว่ามันจะรก โอ้ รกอยู่นะทุกคน รกอยู่นะเนี่ย เฮ้ย ผมว่าผมตัดทางไปด้วยดีกว่า จะได้ตอนน้องเดินหรือว่าเรามาเดินรอบหน้า จะได้เดินง่ายๆกันนะ โอเค หนู ไปได้ไหมเนี่ย ทางอย่างรกเลยนะ เอาแค่ไปได้ก่อนทุกคน อื้อหือ รกมาก ดูดิ ไปได้หรือเปล่าเนี่ย ผมจะลองไปสักพักหนึ่งนะ ถ้าไม่ได้ผมก็จะเปลี่ยนเส้นทางดีกว่า เพราะว่ามันรกทุกคน ถ้าเราลุยไปแล้ว เราจะคันนะ จะไปได้ไหมเนี่ย ทุกคน ผมว่าทางตันแน่ เมื่อก่อนมันเป็นทางทุกคน แต่เดี๋ยวนี้คือ ไอ้ไผ่นี่แหละ มันทำให้แบบว่า มองไม่เห็นทางเก่านะ ว่าจะเปลี่ยนทางดีกว่า ไม่ไหว ลุยไปก็เหนื่อยฟรีนะทุกคน เพราะว่ามันยาวมาก ไอ้ไผ่ตั้งแต่มันขึ้นนี่คือหลายร้อยเมตรมากทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นไปทางนี้ดีกว่า ทางเมื่อกี้นะ อ๋อ ทางนี้คือเราพอเหลืออีกสองเส้นทางนะที่เราจะเลือกเดินนะ โอ้ ล้มมาได้ไงเนี่ย หนู กลัวน้องไปเล่นไกลแล้วจำทางกลับที่พักไม่ได้นะ แหลมขึ้นเยอะมากทุกคน ก็เลยนะ ขอปิดกล้องแล้วก็ตัดทางให้ดีๆก่อน เพราะว่าถือไปแล้วก็ฟันไปไม่ค่อยถนัดนะ ไป โอเคทุกคน แล้วก็ตัดทางพ้นไปแล้วนะ ไอ้ตรงที่มันรกๆอะ เดี๋ยวเราตามนี่ไป ตามไปเรื่อยๆเลยนะ นู่นบนนี้ก็เป็นหน้าผาแล้วทุกคนดูดิ โอ้ ตรงนี้อีกแล้ว มาเจอแล้วนะ ดู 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 โอ้ ทุกคนดูหน้าผาดิ ดูหน้าผาเลยทุกคน โอ้โห หน้าผาดูดิ สูงมาก ไม่มีใครปีนได้หรอกทุกคน ไปกันต่อ ไม่ไหว ไม่อยากลุยทางนี้แล้ว เปลี่ยนเส้นทางดีกว่า ทางมันรกทุกคน โอ้ เต็ม เต็ม เฮ้ย ทุกคน หนังสติ๊กน้องหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ทุกคน ใช่ ที่ผมฝากไว้ให้น้องอะ เฮ้ย มันร่วงตรงนี้ได้ไงวะ ตรงนี้เลยทุกคน เป็นของน้องแน่นอนทุกคน หนู ไอ้หนู น้องทำตกไว้หรือว่าน้องทิ้งไว้ทุกคนดูดิ ไอ้หนู คว้า เฮ้ย ผมว่าเริ่มไม่โอเคแล้วผมว่านะ มันเริ่มแปลกๆครับ ผมว่ากลัวน้องจะแบบว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องหรือเปล่า แต่ผมว่า ผมจะกลับไปเรียกเพื่อนผมดีกว่า เพื่อนมาให้ช่วยตามหาน้องนะ เพื่อนมาช่วยผมตามหาน้องดู ไม่รู้ว่าน้องอ่ะอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย เพราะว่าหนังสติ๊กก็ตกบริเวณนี้ ผมกลัวว่าน้องเดินทาง ผมคิดนะ ข้อดีก่อนเลย คือผมคาดว่าน้องอาจจะทำตกเวลาแบบไปเล่นหรือเปล่า แต่ที่ผมคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือ กลัวว่ามีคนอุ้มน้องหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องแล้วก็หนังสติ๊กน้องตกหรือว่ายังไงอะทุกคน ผมว่าผมจะรีบกลับไปตามเพื่อนผมดีกว่า เพื่อให้ตามหาน้องนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเลย คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ไป